สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อากาศดีนะคะ เราจะพาเพื่อนๆลงไปที่ทะเลนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลยนะคะ แล้วก็วันนี้มีแดด เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ ทะเลนะคะ ตรงที่เราจอดรถ RV นะคะ ตรงนี้จะมีทางเขาจะทำทางไว้ให้เราเดินลงไปทะเลง่ายๆนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงทะเลแล้วนะคะ บรรยากาศทะเลค่ะ รอบๆทะเล ผู้คนแถวนี้นะคะ ไม่ค่อยเยอะค่ะ บรรยากาศรอบทะเลก็จะเป็น สงบนะคะ แล้วก็มีคนนิดๆหน่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ ผู้คน ทะเลกว้างค่ะ บางคนก็จะขับรถนะคะ ลงไป ข้างล่างค่ะ บรรยากาศรอบๆ เงียบสงบ เหมาะสำหรับการพักผ่อนนะคะ รู้สึกสบายใจค่ะ เห็นทะเลแล้วก็ น้ำทะเลสีฟ้าแล้วก็ท้องฟ้านะคะ แล้วก็ไม่ค่อยวุ่นวายนะคะ เงียบร่มรื่น สวยงาม ดูแล้วสบายหูสบายตาค่ะ จิตใจก็สงบนะคะ โอ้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  what is it?
สวัสดีครับ
โอเคนะคะ เมื่อเช้านี้เคนก็มาตกปลาที่นี่นะคะ ได้ปลาไป1ตัวค่ะ เมื่อวานนี้ตกได้5ตัว ปลากระโดดหนีไปสัก3ตัวเหลือ2ตัวกับ RV
Well, I guess
ตอนนี้เราเดินกลับมาที่แคมป์ แล้วนะคะ เราเดินจากทะเลกลับมาที่ camper แล้วนะคะ วันนี้สงสัยเราจะต้องกลับบ้านกันนะคะ หลังจากที่เรา plan ไว้ว่าเราจะไปกันต่อที่ออริกอนนะคะ แต่เผอิญวันนี้ พี่ชายเคนโทรมาบอกว่า พ่อเข้าโรงพยาบาลกระทันหันค่ะ เคนก็เลยต้อง กลับนะคะ ทั้งที่เราจ่ายเงิน อยู่ที่นี่ต่อ แต่เราก็ต้องกลับนะคะ เพราะว่ามันมีความจำเป็น เดี๋ยวเราจะจัดแจงเก็บของนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกลับกันนะคะ ทริปนี้เราก็คงจะต้องยกเลิก ทั้งหมดที่เราจะไปต่อนะคะ เอาไว้ พ่อเคนดีขึ้น เดี๋ยวเราจะกลับมา ที่นี่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ ก็จะถ่ายรอบๆนี้นะคะ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ RV Park นะคะ ที่จอดตรงนี้มัน รู้สึกว่ามันจะเป็นส่วนตัวแล้วมันก็จะเงียบค่ะ ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านแล้วบรรยากาศก็ดีนะคะ แล้วเดินลงไปทะเลก็ใกล้ค่ะ ไม่ลำบากเดินก็ง่าย แล้วมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้เคนกำลังเอารถ จิ๊บนะคะ ไปจอดอีกที่หนึ่งเพื่อจะเอา รถ RV ของเรานะคะ ไปพ่วง เดี๋ยวเราจะทำการ เก็บ camper นะคะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ เอาปลั๊ก ไฟออกแล้วก็น้ำแล้วก็ เอา ทิ้งน้ำเสียลงในท่อที่เขาเตรียมไว้ให้เรานะคะ แล้วเราก็จะทำการ กลับนะคะ ขับรถกลับกัน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปหน้าหรือถ้าเราได้ออกเดินทางอีกหลังจากที่เราไปดูอาการพ่อเคน แล้วถ้าเกิดพ่อเคนอาการดีขึ้น เราจะออกเดินทางกันต่อ คลิปนี้จะไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามแล้วรับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย